เพิ่งเริ่มฝึกทำอาหารจะทำยังไงดี ถ้าไม่มีช้อนชาใช้ตวง ใช้เคล็ดลับการตวงด้วยมือง่ายๆแบบนี้ 1. หยิบ 2 นิ้วได้ประมาณ 1/4 ช้อนชา 2. หยิบ 3 นิ้วมือแบบนี้ ได้ประมาณ 1/2 ช้อนชา หรือครึ่งช้อนชา เครื่องปรุงตกด้านข้างช้อน ต้องแตะๆนิ้วแบบนี้ เอาขึ้นมาตวงใส่ช้อนดูก่อน 3. ปริมาณ 1 กำมือแบบนี้ จะได้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ปริมาณอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆ แต่ก็สามารถช่วยได้ ตอนที่ช้อนชาหายหรือไม่มีช้อนตวง ขอบคุณค่ะ